สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันลงคลิปต่อๆกันเลยหรือเปล่า อ่ะ คือหลังจากที่ได้แม่มดแห่งความว่างเปล่ามา แล้วมันก็มีอีกหนึ่งตู้โผล่ขึ้นมานะเนี่ย โอ้โห ก็แบบนี่เลย เซียนดาบยุนยิงนะ เออ คือแบบมีไอเนี้ยม้วนคัมภีร์เขียวตั้งประมาณ สี่ห้าสิบ อันนะ กดออกไปแบบไอเนี่ยการันตีไม่ได้นะ โอ้โห เซ็งเลยคือ เข้าใจถึงหัวอกของคุณผู้ชมที่เคยกดเอ่อโอดินแล้วไม่ได้เลย <laughs> ออกเป็นปีศาจน้ำแข็งเฉยเลยนะ นี่ก็เลยกำลังพยายามเอ่อไล่กดเขาอยู่นะ เอาเพชรมากดกดกดอะไรเงี้ย ก็อยากจะได้สักตัวหนึ่งนะ มารีวิวให้ดูว่ามันเก่งแค่ไหน เพราะว่าดูจาก skill เขาแล้วเนี่ยเขาเป็นจอมยุทธที่น่าสนใจนะเนี่ย เห็นไหมจิ้วจิ้วจิ้วมีพลังดาบบินนะ นี่ดาบบิน อย่างกับการ์ตูน <laughs> เออ เท่ดีนะ ก็น่าเสียดายนะ เขาไม่ออก แล้วก็ถ้าใครกดเขาเยอะๆเนี่ย ก็จะสามารถมารับตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็จะเป็น skin นะ เออ นี่เขาจะมี skin เซียนดาบสายรุ้ง เออ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือได้เป็น skin เออ แต่แบบคือตัวก็ไม่ได้เลยอ่ะ เสียใจมากเลย อุตส่าห์กดไปปึ้ง โอ้โห สีแดงพุ่งออกมาป๊าบ กลายเป็น เอ่อ ปีศาจน้ำแข็ง <laughs> ช็อกเลย อ่า แต่ว่ามีสิ่งที่ต้องอวดเหมือนกันนะ ไหนๆก็นั่นแหละ นี่ครับ หนึ่งดาวนะครับ <laughs> อันนี้คือกดจึ้งจึ้งจึ้งออกมาเฉยเลย เออ แบบว่าบอกว่าอยากได้เขาสักหนึ่งดาวไง เขาก็ให้นะ แล้วก็ตัวเนี้ยเท่าที่สังเกตการอัพดาวของเขาเนี่ยก็คือต้องได้ตัวเดิมอย่างเดียวนะ ไม่มีการแบบว่าเออใช้ไอเป็นพวกพลังไฟหรืออะไร เพราะว่าเขามาจากต่างมิติไง อ่า เขาก็ต้องใช้ตัวของเขาเองอย่างเดียวนะ ไม่รู้ใช้กี่ตัว แต่กว่าจะไปถึงเลเวลสุดท้ายสงสัยใช้เป็นหลายหมื่น อ่ะ ก็ได้มาแล้วนะ อ่า เพราะงั้นเดี๋ยวก็จะให้ดูในส่วนของ skill ที่เขามีการเสกลูกน้องนะ อ่า ที่พูดให้ฟัง อันนี้ทุกๆสิบครั้งเนี่ยจะอัญเชิญผู้สังเกตชั้นสูง คือขั้นสูงไม่ใช่ชั้นสูงขั้นสูงอีกหนึ่งตัวว่าเป็นยังไงนะ อืม แล้วก็ เอ่อ จากนี้ไปก็จะพยายามกดผู้กล้าต่างโลกเป็นตัวนี้แทนนะ เออ ชื่อว่าอะไร เขาชื่ออะไร ตัวนี้เขาชื่ออะไร ตัวนี้เขาชื่อคาวนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามกดคาวออกมาให้ได้สักตัวหนึ่งนะ เอามารีวิวให้ดูว่าเขาเป็นยังไง ส่วน เอ่อ ตัวนี้ก็ เนาะ เซียนดาบยุนยิงก็เดี๋ยวตอน สามสิบ ครั้งหน้าก็อย่าทำร้ายกันอีกนะ มันน่าจะพอได้แหละ เก็บเพชรแล้วก็ให้มาซื้ออันนี้นะ ให้ทุกคนพยายามเก็บเพชรมาซื้อเจ้าแพ็คสุดคุ้มอันนี้ มันจะได้เพิ่มทีละห้าอันห้าอัน แล้วก็ทำ quest ก็ได้อีกวันละนิดหน่อยก็มากดกดกดเดี๋ยวมันก็ได้แหละ มันน่าจะไม่พลาดนะ เพราะว่ามีเวลาอยู่ประมาณเอ่อสองสัปดาห์กว่าๆยี่สิบวันเนี่ย อ่าเสร็จแล้วคราวนี้วันนี้มาทำอะไร วันนี้มาเล่นอันนี้ให้ดู นี่นี่อยู่ในนี้เหมือนกัน มันเป็น quest ที่โผล่มาของอันนี้นะ Frost กำจัดปีศาจนะ เออไม่แน่ใจว่าเข้าได้กี่ครั้งนะ แต่ว่า เท่าที่กดอ่านตรงนี้เนี่ย ฟ้าแข็งสังหารความชั่วคืออะไร <laughs> ฟีเจอร์นี้ปิดชั่วคราวโหมดนี้เล่นได้ไม่จำกัดครั้งต่อวันนะ คำนวณรางวัลจากความเสียหายสูงสุด อ่าในวันนั้นแล้วก็ reset ทุกวันก็คือเนี่ยตรงเนี้ย ก็ทำได้สูงสุดที่ ยี่สิบ ล้านเลยนะ มันจะไปทำยังไง ไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านนะ ยี่สิบ เอ่อ อันนี้คือ ห้าพัน ล้านใช่ไหม อันนี้คือ ยี่สิบ ยี่สิบพันล้านก็คือ สองหมื่น ล้านนะ จะบ้าเหรอ อืม แต่ว่าตัวเนี้ยมัน เอ่อ มันแพ้ลมนะ มันแพ้ลม แล้วก็มันชนะนักเวท แล้วก็ชนะนักรบด้วยนะ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยลอง เอ่อ จัดปาร์ตี้ไปลองสู้เขาดูก่อนนะ โดยที่ปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะมี แม่มดแห่งความว่างเปล่านะ ตัวนี้มันไม่แพ้อะไรเลย เท่าที่ดูมัน มันไม่แพ้ทางอะไรเลย ก็เป็น damage ที่ดี อันนี้ก็ต้องเอาไปนะ เพราะเขาเป็นจอมยุทธ อืม เขาจะได้ไม่โดนตีแล้วเจ็บเกินไป อืม เนี่ยพวกนี้เป็นจอมยุทธ มีนักรบนะ แต่แบบคือแบบบางทีมันก็ต้องเอาไปลองเสี่ยงๆดูว่ามันจะเจ็บแค่ไหน แล้วก็ เอ่อ ใส่ rune ให้เขาเนี่ย เท่าที่สังเกตเนี่ย ถ้าเราใส่ rune ให้เขาเนี่ย แบบเต็ม full set งี้เลย ฟื้นฟูด้วยพรเทพอ่ะ เขาจะ นี่ เขาจะได้สกิ เอ่อ skill ของเซตไอ้สองชิ้นน่ะ สองอันนะ ดูได้ตรงนี้ status โบนัสของ rune เนี่ย เขาได้ cooldown เนี่ยความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามัน สิบ กับ สิบ เป็น ยี่สิบ นะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกัน อันนี้คือเอาเรยาออกไปแล้วนะ ก็จะใส่เป็นเติมเลือด เอ่อ อันนี้เติม damage นะ อันนี้เติมเลือดตัวเอง อันนี้เติมเลือดทีม แล้วก็อันนี้เติมเลือดตัวเอง อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอาไปลองเล่นดูกันว่าสู้เจ้ามังกรตัวนั้นเป็นยังไงนะ อืม เฮ้ย เสียใจเนาะที่มันไม่ได้มารีวิวให้ดู ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ไม่ต้องได้สองดาวอะไรอย่างนี้หรอก ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น ไป ท้าทายสิเจ้ามังกรสีเหลือง อ๋อ อันนี้ก็คือได้สิบเวลเหมือนกันนะ อ่ะสิบเวล ถ้างั้น เราลองอัพพลังหมัดไฟฟ้านะ เผื่อได้หมัดอิปป้ง อืม อันนี้ไม่ดีนะ ไม่ดีแมว อุ้ย ได้ดาบ ขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ย เอามา ฟันนรก ไม่รู้ว่าจะโดนแทงแล้วเจ็บขนาดไหนนะ อ๋อ นี่มา เพิ่มจำนวน damage ของลมหน่อย เพราะว่าจริงๆมันแพ้ลมนะ อืม ขอลองรีทีนึง ขอรีทีนึงไหมรีไปเลยอึ๊บ อ่าห่วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาอันนี้มา damage ธาตุลมนะ มังกรบินเกล็ดทองร่างยักษ์อุ้ยมันยิงสายฟ้า โอ้โห เฮ้ยแต่เราไม่ค่อยเจ็บนะ เราโดนไม่หนักเราโดนแค่แบบสิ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 บเองแล้วก็มันยิงห้าสิบกว่าร้อยกว่าเฮ้ยไม่ตายนะอย่างนี้สู้ได้เรื่อยๆจับเวลาป่ะอ๋อมันจับเวลานี่เขาจับเวลาสองนาทีครึ่งทางขวาบนนะ โอ้ถ้าอย่างนี้ ตัว damage เราไม่ค่อยเจ็บนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอเราเคลียร์ไปได้สัก เขาเรียกว่าอะไรเอ้ยมันเริ่มมีลูกน้องนี่นี่นี่อันนี้คือลูกน้องที่ออกมาจากการเสก ตัวตัวพิเศษนะนี่ มันจะยิงเป็นเส้นแบบจิ้วประมาณแบบ damage เท่ากันแต่ว่ามันจะยิงประมาณ เจ็ดแปด เม็ด โอ้มียิงนี่ด้วยมังกรธาตุลมออกมาช่วยยิงเฮ้ย มีอัพเวลด้วยดีมากเลย ถ้างั้นเอาอันนี้มาเดี๋ยวเราจะอัพเป็นพายุแทงนะ สู้เขา โอ้ยิงไฟจิ้ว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  เอาสังเกตหลายมิติมาการสังเกตเรียกลูกน้องเพิ่ม มันมีกี่ประหลอดเลือดก็ไม่รู้นะโอ้แต่มันอ๋อจะตายแล้วอ้า เออโอ้โหอยู่ดีๆก็โหดขึ้นมาเฉยๆเลย ทำไมอยู่ดีๆก็โหดอ่ะได้ยี่สิบสองล้านนะ โอ้โห ยี่สิบสองล้านเท่านั้นเอง อืม โหทำไมมันโหดวะอยู่ดีๆมันก็โหดขึ้นมาเฉยๆเลยนะ เออแต่เล่นกี่ครั้งก็ได้นะอย่างที่เห็นเดี๋ยวขอไปดูก่อนเราได้อะไรมาได้สมุดภาพใหม่ บอสตัวใหม่งั้นหรือ นี่ไง มังกรบินเกล็ดทองร่างยักษ์ดุร้ายและทรงพลังจริงๆด้วยมันดุมันดุมากเลยนะเมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็ damage แบบปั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 บตายเลย ลองไปดูใหม่ไหมล่ะลองไปเล่นสักทีหนึ่ง ทำไมมันโหดจังวะอยู่ดีๆมันก็โหดนะอ่ะ ขอขอลองอีกทีหนึ่งขอลองอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอื่นดีไหม นี่เพิ่มพลัง หมัดอีป้ง นี่ได้หมัดอีป้งอีก ไม่ค่อยดีเลยเอาใหม่ รีหน่อย นี่เอาอันนี้ แต่ว่าระหว่างสู้อย่างที่เห็นก็คือสามารถที่จะเพิ่ม เลเวลได้ด้วยนะอันนี้ก็ไม่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลองดูอีกทีนึง โอ้โห ด่านนี้นี่มีไฟฟ้ามีไฟนะ เหมือนมันยิงแรงขึ้นป่ะเนี่ยไม่ไม่แน่ใจ มีไฟฟ้ามีไฟ แล้วก็ยังมีมังกรลมวิ่งออกมาข้างๆมายิงด้วยนะเมื่อกี้โหดมากเลย นึกว่าจะอยู่ได้ครบสองนาทีครึ่งนะอยู่ไม่ถึงด้วยนะเมื่อกี้ มันจะโหดไปไหน เนี่ยมีลูกน้องโผล่ออกมาช่วยยิง อ๋อทางซ้ายนี่มีประหลอดให้ดูนะว่า เออกำลังจะ up level สามทับสิบก็คือสิบ wave นะ อัพดาบ โอ้ยแรงแรงแรงมากเลยลูกพี่ เนี่ยอยู่ดีๆก็ออกมาแบบยิงแรงมากเลย เหมือนแบบเลือดมันลดแล้วมันแรงขึ้น เอื้อเนี่ยเราเราตายตรงเวฟนี้เลยนะถ้าเมื่อกี้ไอ้มังกรนี่ยิงแรงมาก เอื้อ เอื้อเอื้อโอ้บุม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  ตึงดึงดึงดึงโอ้โห เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ล้าน ได้อะไรไหมไม่ได้เหรอ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับเพราะว่ามันต้องไปที่ห้าสิบล้าน <laughs> ห้าสิบล้านได้อะไรโอ้โหยากเหลือเกิน ได้อะไรมาในกระเป๋าเป้ของเรา โอ้โหต้องสะสมมันเนี้ยเหรอโอ้โหห้าสิบอันสี่สิบอันช่างยากเย็นเหลือเกินนะ ดูจากอาการของด่านเมื่อกี้แล้วนะ คิดว่ามันน่าจะต้องแก้ไขนิดนึงคือ เอ่อ มันมีศัตรูนะ ที่เดินมายิงเรารอบๆแล้วมันมันเหมือน damage มันเข้าโดนตัวเราเลยเพราะงั้นเนี่ย จริงๆเอาตัวลมไปมันก็มันก็ได้แหละแต่แบบตัวลมเราก็ไม่ได้แรงมากนะตัวนี้แรงกว่าใช่ไหม เพราะงั้นเราอาจจะต้องปรับ แบบ เอาไอเนี้ยไอไอตัวปีศาจน้ำแข็งเนี่ยมันต้องเข้านะเข้ามา อาจจะเข้ามาแทนตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้มันโดนแล้วมันเจ็บหนักแต่มันมันจริงๆมันก็อยู่ได้นะมันไม่ได้ไม่ได้เจ็บหนักมากเนี่ยคือเอาออกแล้วก็ เออ อื ม damage หนักๆอีก จริงๆไปลองไปอย่างนี้แค่นี้ก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วนะเอาจริงๆอ่ะเออ แค่นี้ก็น่าจะแรงขึ้นประมาณหนึ่งแล้วก็น่าจะไปรอดได้มากกว่าเดิมเดี๋ยวขอปรับ rune แป๊บหนึ่งนะ โอเคก็จัดทีมเฉพาะกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะมาทรงเดิมแต่ว่า เอาเป็นปีศาจน้ำแข็งเข้ามาเพราะว่ามันน่าจะไปช่วยยืนรับ damage ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันมียิงชิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า อาการดีขึ้นหรือเปล่าไป ลุยนะ ลองให้ดูอีกสักทีหนึ่งจะได้เป็นแนวทางในการไปสู้กันนะนะ เอ่ออัญเชิญ damage น้ำแข็งจริงๆอันนี้มันมันอันนี้มันไม่ค่อยจำเป็นนะเอาเอาพวกอย่างนี้มาดีกว่า คือมีก็ดีไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเอ่อรีกันไม่เอา เพราะว่าสิ่งสำคัญของด่านเนี้ยมันก็คือมันต้อง damage มันต้องเร็วอะนะ เราอยากได้ damage เยอะๆไม่ได้อยากได้ แบบ ทนนานอะไรขนาดนั้น ขอแบบแรงๆเร็วๆ อืม ไม่ได้ของแม่มดเลยนะอะไรวะเนี่ย น่าเกลียดนะ <laughs> นายออกน่าเกลียดอ่ะไม่ออกไม่ไม่อัพแม่มดให้เราเลยนะแม่มดเราค่อนข้างจะแรงนะอย่างที่บอก อ่าดูดิอาการดีขึ้นไหมเนี่ยคือรอบนี้เรามีลูกน้องมาช่วยยืนรับนะ แล้วก็มีตัวฮีลสองตัวมีเด้งเลือด อ่า นี่ตัวนี้จะช่วยยิงจิ้วแบบว่าประมาณห้าเม็ดสิบเม็ดนะนะทีละหมื่น damage เท่าที่สังเกตมันจะเท่ากันกับพวกลูกน้องตัวเล็กนะแต่ว่าคือเขาจะยิงประมาณแบบ ห้าหกเม็ดทีเดียวปรึ๊ด เนี่ยปรึ๊ดเนี่ยนะ ต้องมาดูกันว่าตอนที่ไอ้พวกลูกน้องมันมามันยิงติดลูกน้องเราแล้วเรารอดตายมากขึ้นหรือเปล่านี่ไง มันยิงติดลูกน้องนะ อาจจะช่วยให้เรารอดชีวิตได้มากขึ้นนี่นี่ต้องดูตัวนี้ นี่มันยิงติดลูกน้องโอ้มันยิงทะลุเข้ามาเลยพลังลมของมันทะลุเข้ามา โอ้โหเจ็บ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 อ่าเพิ่มเอฟเฟกต์ควอนตัมดีหรือว่าอะไรดีเพิ่มพลังดาบ อ่ะเพิ่มอันนี้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเขาน้อยใจ เนี่ยเนี่ยเขายิงติดลูกน้องแล้วโอ้ยิงไฟฝ่าเข้ามาเลย ไม่ช่วย แต่ก็ทำให้เจ็บน้อยลงอยู่นะเนี่ย เอานี้ก่อน <laughs> มันยิงมันยิงเม็ดแรกแล้วมันยิงฝ่าเข้ามาเม็ดที่สองนะทำให้โอ้โหเด้งเลือดทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วเอื้อล่วงหนึ่ง อ้อยอ้อยเอื้อโอ้ยแต่มาได้สองประหลอดนะรอบนี้ อ๋ออ๋อเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โห เอื้อไม่ไหวแล้วอ่ะ อือ อือ แต่ดีขึ้นนะ กลายเป็น สามสิบ ล้าน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ได้กล่องรางวัลเพิ่มนะ อู้ สามสิบ ล้าน ได้มาได้แค่ สามสิบ ล้านนะ อืม ไม่แน่ใจว่าจะสามารถปรับให้ดีกว่านี้ได้หรือเปล่า เพราะอันนี้เล่นเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วมันจะรีทุกวัน นี่ไง ที่เขาบอกไว้นะ เออ บอสไม่สามารถถูกกันจำจัดได้นะ แต่แบบ มันโหดจังเลยอ่ะ อืม แต่ก็มาเล่นได้ทุกวันนะนี่ โอเค ก็น่าสนใจนะ อืม โอเค เพราะงั้นก็คือจะได้เห็นแล้วเนาะว่าแบบมันมันเล่นยังไงนะ มีแนวทางยังไง แล้วก็ เหมือนกันไม่ได้นะ เออ เมื่อกี้เห็นแล้วมันมันลูกแรกมันกันได้ แต่ลูกที่สองมันยิงข้ามมาเลยก็ เออ จริงๆมันก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่ก็ยังช่วยไม่ได้มากนักนะ เพราะมันยิงข้ามมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องหาวิธี สู้มันให้ได้นะ โอเค แต่ว่าในส่วนของแม่มดแห่งความว่างเปล่าก็คือได้เห็นแล้วนะว่ามันมี เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่มันแบบตัวสูงๆหน่อย มันจะโผล่มายิงให้ มันจะยิงแบบจิ้วประมาณ ห้าหก เม็ด ซึ่ง damage เท่ากับไอตัวเล็กแหละ ตัวเล็กมันจะยิงจิ้วจิ้วจิ้ว ไอ้นี่มันจะยิงปรืด ก็จะโดนแรงกว่า รวมๆแล้วก็คือหนึ่งดาวก็โอเคแล้วนะ หนึ่งดาวก็ใช้ได้แล้วพลังก็ไม่น่าเกลียด ถือว่าแรงประมาณหนึ่ง ส่วน เอ่อ ชื่อว่าอะไรนะ เซียนดาบยุนยิงก็รอๆกันไปก่อนนะ จะพยายามกดมาให้ได้จะได้มารีวิวให้ดูว่าเขา เอ่อ พลังดาบบินเนี่ย อันนี้ แรงไหมนะ อืม น่าสนใจนะ ตัวนี้ค่อนข้างน่าจะ น่าจะดีอ่ะ เออ เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วตัวลมที่แบบเป็น ยิงไกลเนี่ย มันยังไม่มีไง เออ มัน มันมีแต่ประชิดสองตัวเนาะ ซึ่งไม่เก่ง <laughs> เออ ถ้าได้เป็นตัวยิงไกลมาสักตัวหนึ่งก็อาจจะดีก็ได้นะ เออ เพราะว่ายิงไกลตัวเนี้ย กับนักล่าปีศาจกับเจ้า เอ่อ แมวเหมียวตัวเนี้ย มันทำไงมันก็ไม่เก่งนะ มันไม่น่าจะเก่ง เออ คิดว่านะ อัพไปจนสุดก็ไม่น่าจะเก่ง อืม ก็ดูๆไป อ่ะ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้าละกันนะ อันนี้ก็ เสียใจแต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมา สำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.